ลูกค้าก็ดูหน้าตาลูกค้าค่อนข้างช็อก ต้องเกาด้วยต้องเกาด้วย เออลูกค้านอนลงนะครับอืมเดี๋ยวเราจะล้างหัวให้ลูกค้านะครับเออผมดีไหมครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะทำการล้างออกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าแสบคันตรงไหนลูกค้าสามารถแจ้งเราได้เลยนะครับ
ตาปุ๊บนี่แม่นละ
<laughs> เจ้ากระเลนน้ำหวา <laughs> ฟินสบายเลยใช่ไหมครับเราจะมีการนวดหัวให้ด้วยคุณลูกค้าลูกค้าเอาหัวลงมาลูกค้ามันจะเปียกตัวลูกค้าครับลูกค้าลูกค้ามันต้องหัวเปียกก่อนนะครับลูกค้าเออ น้ำเย็นสบายดีไหมครับลูกค้าน้ำแรงไปน้ำแรงไปน้ำแรงไปอ๋อขอด้วยขออนุญาตครับลูกค้าโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเตียงนิดนึงครับลูกค้า มานี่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  มานี่มานี่ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วุ่นวายสตอรี่ซาลอตนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เราจะมีคอนเทนต์ในการทำเสริมสวยนะครับ ใช่ไหมลูกใช่ไหมโอ้นี่ค่ะจะเป็นตัวละครหลักเราเป็นตัวละครขนติดปากเดี๋ยวขนติดปากเดี๋ยววันนี้อ่าวุ่นวายสตอรี่ซาลอนนะฮะจะทำการเปิดร้านวันแรกแล้วก็จะให้ลูกค้าที่มีกิตติมศักดิ์สูงสุดที่สุด <laughs> สูงส่งที่สุด <laughs> มา มาสระผมกับเรานะฮะอันนี้คือลูกค้ากิตติมศักดิ์ท่านแรกนะที่เราจะเอามาสระผมด้วยคุณเต้แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนด้วย <laughs> หมวก bucket จากข้าวเจ้านะครับทุกคนสามารถเป็นเจ้าของหมวกสีข้าวได้ที่ ไลน์ แอดที่สั่งแอดข้างหน้านะครับ E S A K นะครับแอดไปที่ ไลน์ S E S A K ไลน์ แอดอีสานนะครับป่าเดี๋ยวเราพาลูกค้าที่เป็นกิตติมศักดิ์สูงสุดไปสระผมพาลูกค้าไปสระผม ขอเชิญท่านลูกค้าเดินมาทางนี้ครับตอนนี้เราได้เตียงนะครับโอ้ยลูกค้าผู้มีกิตติมศักดิ์ ลูกค้าเชิญทางนี้ครับเชิญขึ้นเตียงทางนี้ครับ เตียงจากคุณยายนะครับลูกค้าเชิญขึ้นเตียงครับเชิญขึ้นเตียงเชิญขึ้นเตียงเออ ลูกค้านอนครับลูกค้านอนลูกค้านอนเออลูกค้านอนนะนอนครับลูกค้านอน ท่านลูกค้าจะสระแบบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นครับเอาเป็นแบบไหนเอาเป็นแบบไหนอะไรลูกอะไรลูกลูกค้าจะเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น เอาเป็นน้ำเย็นใช่ป่ะเป็นน้ำเย็นเพราะอากาศมันร้อนใช่ไหมครับคุณลูกค้าโอเคอากาศมันร้อนเราจะเทสน้ำก่อนนะลูกค้านะ อันนี้เป็นน้ำเย็น เย็นพอป่ะครับลูกค้าเย็นพอไหม เย็นใช่ไหมเอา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 เลเวลประมาณนี้เลยใช่ไหมครับลูกค้าได้ได้ได้แต่ยาสระผมไม่มีนะครับลูกค้าเอายาสระผมแบบไหนโอ้เอาแบบหัวเปียกๆนะลูกค้ามามามาก้มหัวมาก้มหัว ก้มหัว พอยังพอใจลูกค้า ลูกค้าคือสีมากน้ำนี่อ๋อมามามาอย่าสระผมมา อย่าสระผมบริข่าวเอาปิดแบนไว้ <laughs> อ๋อลูกค้าต้องพลิกหัวใช่ไหม
ไม่อาบหมดเลย
อาบหมดเลยไม่ได้มันเปียกไอ้ขี้กระโปรงหมาสวยก็ยังอาบใช่ไหมลูก
เอาอาอาบหมดเลยแล้วก็มีได
เจ้าก็ยังอาบใช่ไหมสวยมาดูลูกแล้วลูกคุณลูกค้ารบกวนท่านคุณคุณลูกค้าขยับขยับตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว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 มันจะเปียกนะครับคุณลูกค้าขยับขยับขึ้นมาอีกนิดอืมโอเคโอเคคุณลูกค้าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ สระแค่หัวใช่ไหมคุณลูกค้าสระแค่หัวสระแค่หัวโอ้สระแค่หัวสระแค่หัวคุณลูกค้า ลูกค้าหันหน้ามาลูกค้าหันหน้ามาลูกค้าต้องหันหน้าลงนี้เพราะเดี๋ยวมันจะเปียกส่วนนู้นลูกค้าครับ หันหน้ามาทางนี้ลูกค้าหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ เออหันหน้ามาทางนี้ลูกค้าลูกค้าหันหน้าเออเออลูกค้าลูกค้า อืม เธอตะกล้องตะกล้องต้องมายืนมุมนี้
เออ
ผิดมุมแล้วตะกล้องไง
มันบ่เห็นหน้าเออนี่เหมาะเหมาะเลยเอา action ต่อ
ลูกค้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลูกค้าขอขอเดี๋ยวน้ำน้ำแรงไปน้ำแรงไปน้ำแรงไปอ๋อขอขออนุญาตครับลูกค้าโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเตียงนิดนึงครับลูกค้า ขออนุญาตครับลูกค้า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 เอาหัวลงมาลูกค้ามันจะเปียกตัวลูกค้าครับลูกค้าลูกค้า เออลูกค้าเอาหัวลงมาเออเดี๋ยว มันต้องหัวเปียกก่อนนะครับลูกค้าเออ น้ำเย็นสบายดีไหมครับลูกค้าโอเคนะครับลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บโอ้ยลูกค้าแป๊บนึงลูกค้าหัวเปียกแล้วแล้วก็จะใช้ยาสระผมของลูกค้านะครับ ลูกค้าหันหน้ามานี่คุณลูกค้าคุณลูกค้าเออ สระผมสระผมลูกลูกค้าคุณลูกค้านอนนิ่งๆหน่อย นี่กูดีศูนย์ได้บัดนี้เนี่ยนะ นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆเออนิ่งๆครับลูกค้านิ่งๆเออนอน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 สบายสบายเลยครับคุณลูกค้าสบาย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 เออเราก็จะถูบนหัวให้คุณลูกค้านะครับ อืม มันจะคว่ำปั่นม้าเนาะบางทีก็โกง เกาคุณลูกค้าเป็นไงบ้างคุณลูกค้าเป็นไงบ้างดูหน้านะครับฟินสบายเลยใช่ไหมครับเราจะมีการนวดหัวให้ด้วยคุณลูกค้า อันนี้เป็นบริการพิเศษนะครับคุณลูกค้าครับแล้วก็จะมีการนวดหัวให้นวดนวด นวดนวด
ตากุ้งนั่นแม่นล่ะ
<laughs> เจ้ากระเลนน้ำหวา อืมอ่ะเกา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  สระผมดีไหมครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะทำการล้างออกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าแสบคันตรงไหนลูกค้าสามารถแจ้งเราได้เลยนะครับลูกค้าบอกว่าลูกค้าต้องการน้ำไม่ร้อนมาก
อาบน้ำเสร็จแล้วทำความสะอาดหูด้วยนะ
อย่ามาเข่าซอกน้ำออกไป <laughs> เออลูกค้านอนลงนะครับอืมเดี๋ยวเราจะล้างหัวให้ลูกค้านะครับเออใช้น้ำอุ่นลูกค้าน้ำอุ่นเอ้ยน้ำน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็นน้ำเย็นลูกค้าน้ำเย็นน้ำเย็น มันคือน้ำเย็นลูกค้า อืมน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเข้าตาบอกได้นะเอ้ยน้ำเข้าหูบอกได้โอ้ลูกค้าเดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำโอ้เดี๋ยวน้ำเข้าตาลูกค้าเดี๋ยวน้ำเข้าตาไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุกครับคุณลูกค้านอนลงนอนลงแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเข้าตาเดี๋ยวน้ำเข้าตา เดี๋ยวน้ำเข้าตาคุณลูกค้านอนนอนได้เลยครับนอนได้เลยครับ โอ้ไม่ใช่คุณลูกค้านอนนอนนอนก่อนครับนอนก่อนครับคุณลูกค้าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆคุณลูกค้าอยู่นิ่งๆคุณลูกค้าต้องอยู่นิ่งๆก่อนไม่งั้นน้ำจะเข้าตาเออเงยหน้าอย่างนี้คุณลูกค้าเงยหน้าอย่างนี้ เปิดหน้าแห้งขึ้นเปิดหน้าแห้งขึ้น เออ เออ สบายลูกสบายน้ำไม่เข้าหูด้วยแบบนี้ อืมคุณลูกค้าน่ารักจังเลย ต้องเกาด้วยต้องเกาด้วย บ่เขาบ่เขาบ่เขาปิดหูไปอยู่ อันตะกล้องยืมมือเก่าให้เนี่ย โอเค เราว่าต้องพอประมาณได้แล้วแหละทุกคน เปียกไปเบิดแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ เมียงนี่ เอียงวะร้านเสริมสวยกูคือมีห่อนหมอวะเก็บหมอเนี่ย มาคุณลูกค้าโอ้พอกหัวเสร็จแล้วพอกหัวเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะขยี้ให้คุณลูกค้านะครับโอเค อืมเป็นไง กินหอมเหมือนขี้เลยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำเราจะทำการเป่าผมให้คุณลูกค้านะครับอันนี้ค่อนข้างจะเย็นสดชื่นแล้วครับโอเค ถือว่าบริการร้านเราบริการทุกระดับประทับใจนะครับคุณลูกค้ากิติมาศักดิ์อืมโอเคโอเคโอเคม้วนผมให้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะม้วนผมให้ลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกค้ากิติมาศักดิ์ท่านแรกโอเค โอเคไป โอเค ลูกค้าครับตอนนี้ <laughs> ลูกค้าไหมโอเคเสร็จแล้วครับลูกค้าเชิญลูกค้าลงจากเตียงได้ครับโอเค แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนร้านของเราก็ขอปิดบริการเพียงเท่านี้เพราะว่าลูกค้าหัวเปียกเปียกไปยังตัวนะครับเป็นการสระผมเหมือนอาบน้ำนะครับทุกคนลูกค้าก็ดูหน้าตาลูกค้าค่อนข้างช็อก <laughs> พอซอกจากไหนเราอาบน้ำเปียกไปเบิดดิเปียกความพ่อค้าดิเอ้ยเปียกความคนเฮียนี่ ร้านตัดผมวุ่นวายสตอรี่ซาลอนขอปิดตัวลงเท่านี้นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างหมวก bucket จากข้าวเจ้านะครับทุกคนมีถึงสี่สีสี่ลายนะครับจากข้าวเจ้าข้าวสากข้าวสวยข้าวเหนียวนะครับทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ที่ ไลน์ แอท อีสานนะครับ แอท อี เอส เอ เค นะครับทุกคนรักนะครับจุ๊บๆอย่าลืมแอดไลน์ไปเป็นเจ้าของของหมวกสีข้าวได้นะครับโอเคไหมครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่อนข้างโอเคใช่ไหมโอเคพอใจพอใจไปไปไปเราไปห่อพัดลมกันต่อ